สวัสดีครับนี่คือรายการเปิดกรุมวยไชยา สมัยเมื่อท่านปรมาจารย์เขตศรียภัยเนี่ย นะครับสมัยเมื่อท่านยังฝึกมวยอยู่ ท่านก็ไปเห็นท่านปรมาจารย์เขตปรมาจารย์กิมเสงทวีสิทธิ์นะครับ กำลังสอนลูกศิษย์ ถึงการรับเตะ ด้วยฝ่ามือ ท่านปรมาจารย์เขตก็ ด้วยความเป็นวัยฉกรรจ์ ก็เข้าไปบอกว่า แล้วถ้าเขาเตะเป็นลมพัดละครู ท่านปรมาจารย์กิมเสงก็บอกว่า หรือเตะฟุตบอลแต่มากี่ลูกแล้ว ท่านปรมาจารย์ก็บอกว่า2ลูกครับ ก็บอกให้เตะท่าน ท่านรับ1 2 3เตะครั้งที่3พอจะต่อยท่านยันคางล้มลงบนกอกล้วย นะนั่งลงที่กอกล้วยเลย ท่านปรมาจารย์กิมเสงก็ถามบอกว่า ลมหยุดพัดแล้วเหรอ ท่านปรมาจารย์เขตก็ยกมือบอก หยุดแล้วครับ นี่คือประวัตินะครับของท่าน ปรมาจารย์เขตกับปรมาจารย์กิมเสงที่ก่อนที่จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีการทดสอบกันแบบ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็อยากรู้ก็ไม่ใช่2 บวก 2 เป็น 4นะมันต้องรู้แบบจริงๆ ครับในช่วงศิษย์มีครู ในตอนนี้เราก็จะเสนอการบริหาร ต่อไปอีก คือบริหารกล้ามเนื้อบริหาร ความระมัดระวังต่อไปก็คือพันหมัด ยกเข่าดีดแข้ง นะครับกับพันหมัด พลิกเหลี่ยมดีดแข้งสลับขานะครับ เอาย่างกระยด1 2 3วางกระยดเห็นไหมฮะย่างกระยด1 2 3วางกระยดถอยกระยด1 2 3วางกระยดถอยกระยด ย่างกระยด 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 ถอยกระยด วันนี้เราจะมาฝึกการออกอาวุธกันบ้างนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการฝึกเบสิกก่อนเลยก็คือว่าพนมมือขึ้นมา งัดแข้งขวา ปั๊บแดะตัวไปด้วยนะครับงัดแข้งซ้ายปึ๊บ งัดแข้งขวาปึ๊บงัดให้สูงที่สุดเท่าที่จะงัดได้งัดแข้งซ้ายปึ๊บ ขวา ปึ๊บงัดไปตรงกลางระหว่างขาของเราที่เรายืน เราจะมาฝึกเหวี่ยงแข้ง ก็อยู่ท่านี้อีก นะฮะของไชยาจะฝึกอย่างนี้เพื่อให้หมัดเราเนี่ยไม่ตก ไม่เหวี่ยงอย่างนี้นะไม่เหวี่ยงอย่างนี้นะฮะให้เหวี่ยงไปอย่างนี้ ขวา เหวี่ยง การเหวี่ยงแข้งแบบนี้มีประโยชน์มากๆเหมือนกับเราพยายามทำพื้นเอาไว้เพื่อใช้งานในอนาคตมันมีประโยชน์ยังไงต้องติดตามกันไปนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆ แล้วจะรู้ว่า เยี่ยม ท่านรู้ไหมครับว่า ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างแรกเนื่องจากท่านมีลมหายใจ เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมครับลมหายใจเราอย่าลืม ลมหายใจก็เหมือนกับวิชาของบรรพบุรุษ นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากจะเรียนต่อเพิ่มเติมเข้าไปที่บ้านช่างไทยเอกมัยซอย10แยก2ทางรายการเปิดกรุมวยไชยาต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาล พญาไทศรีราชาที่ให้การสนับสนุน มรดกของชาติในครั้งนี้อย่างดีที่สุดนะครับขอขอบคุณครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ